สวัสดีครับพบกับผมอีกคือเก่านะครับทาง YouTube ช่องอิสระ channel เมื่อคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เล่นอยู่ที่บุรีรัมย์ เอฟ ซี เพิ่นก็มาให้กำลังใจ อาญะอีกคือเก่านะครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้น้องเองเพิ่นก็ได้อ่านคอมเมนต์เนาะที่ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นส่งเข้าไป เพิ่นคอมเมนต์เข้าไปให้กำลังใจที่น้องโพสต์ไว้ก็ สี่พัน กว่าคอมเมนต์นะครับ ส่วนมากก็มีแต่ให้กำลังใจน้องนะครับให้น้องมีกำลังใจทำงานสู้ ร้องเพลงให้พ่อพ่อแม่แม่ฟังนะครับ วันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เล่นอยู่ที่ ร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด คลิปนี้ผมกสิมาย้อน คำของหลวงพ่อเสือเล่าเคยเว้าท่านเคยพูดไว้ ต่อหน้าน้องหญิงและพ่อโจแม่นุช นะครับ เจ็ดเดือนที่แล้วนะครับคลิปนี้ลงไว้เจ็ดเดือนที่แล้วกับประมาณเดือนวันที่ยี่สิบสี่เมษายน ปีนี้แหละครับท่านพูดเอาไว้กับน้องหญิง ว่าจังใดไปฟังครับ แม่นมากจนขนลุกเลยนะครับพี่น้อง
ฟังแล้วก็เอาไปคิด แล้วก็ทำความเข้าใจกับตัวเองเดี๋ยวหนูโตไปอีกตอนนี้เท่าไหร่แล้วสิบเจ็ดยัง
ใช่ ย่างเข้าสิบเจ็ดเดือนกรกฎาค่ะ
งั้นกำลังเข้าสิบเจ็ดนะสิบแปดเนี่ยญาติหนูจะจะจะมีคนหนึ่งอายุแยงญาติหนึ่งญาติคนหนึ่ง ญาติแหละหลวงพ่อพูดกันไว้ก่อนแหละญาติแหละคนหนึ่งถ้าสิบแปดเมื่อไหร่ปั๊บญาติจะพูดปัญหาเรื่องเงินขึ้นมา คนเป็นญาติเลยแหละไม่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 ใช่คนอื่นคนญาติเลยแหละระวังนะ ตอนนี้หนูกำลังหาเงินได้สิบเจ็ดเนี่ยสิบเจ็ดเนี่ยเงินเข้าเงินเข้าพอที่แปดปั๊บเนี่ยปัญหาเริ่มมาแล้วพวกญาติจะยุแยงเรื่องเงินเนี่ยส่วนแบ่งละต้องขอละ มีมีญาติหนูคนหนึ่งมีอยู่ ก็คิดให้ดีให้ไม่ให้อยู่ที่หนูเก็บ ให้แม่ แล้วเก็บไว้เอง เอาไปใช้โดยที่ว่าป่วยเจ็บวันข้างหน้าทำอะไรไม่ไหวหนูก็ต้องไว้รักษาตัวเองด้วยพ่อโจแบ่งให้หนูก็บอกพ่อเปิดบัญชีให้หนูหนูจำเป็นต้องใช้ส่วนไหนก็จะได้เอาไว้ชื่อหนูไม่มีใครเอาได้อะการที่เขาให้ไปแล้วไม่มีใครเอาได้นะถ้ามันเป็นบัญชี แต่ถ้าว่า มันไปใช้หมดแล้วมันมันวันข้างหน้าไปไปเอาก็เขาคืนไม่ได้นะ อย่าไปใช้หมดนะตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วล่ะถึง ถึงแสนยัง รถก็มีแล้วนี่
ให้แม่หมดครับ
เออก็ดีก็ก็ดีก็ดี
ตอนนี้ให้แม่หมด สร้างบ้านสองล้านกว่าหลวงพ่อ
ก็ดี
กำลังหาตังค์สร้างบ้าน
ก็ดี ก็ดี ดีกว่าเด็กคนอื่นอีกไม่มีเงินแสนน่ะแล้วหนูทำไมอ่ะแป๊บเดียวมีเงินแสนล่ะ เออต้องความเข้าใจมันต้องต้องรู้ด้วยว่าเออเฮ้ย ดังได้เกิดได้แต่ถ้าวันข้างหน้า มีปัญหาปั๊บดับเลยคราวนี้ไอ้สิ่งที่ทำเอาไว้ไม่ไม่มีไม่มีแล้วคราวนี้ มันจะต้องใช้เงินเก่าเงินเก่าก็หมดหมดเลย นั้น ลองไปคิดดูลองไปทำดูนะลองเอาไปภาวนาดูรักษาใจให้ดีอย่าอย่าให้กำลังใจเสียนะ รู้ไหม พ่อให้กำลังใจ โต ไอ้นุช
สาธุ
ให้กำลังใจหนูตลอดหนูอย่าไปเชื่อคนอย่าไปเชื่อใคร
หลวงพ่อเสือวัดป่าแสงธรรมอำเภอเมืองจังหวัดโคราชครับ
ทุกคนรอบข้างให้กำลังใจหนูทั้งนั้นที่เขามาเนี่ย เขารัก
เป็นบุญบารมี
เขารักวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็
มากๆครับ วันนี้ที่ได้มา
และก็ ชื่นชอบนิยมในตัวหนูที่ยังอยู่ในวงเขา
นั่ง ฟัง หลวงพ่อโอวาท
นะ
นะครับ
ไม่มันมัน หลวงพ่อก็ไม่อยากจะยุ่งนะแต่ว่าพูดเตือนหนูอยากให้รู้ว่า
อันนี้
สติมันต้องคิดได้ตลอดว่า
หลวงพ่อนะครับถือว่าท่านมียันสูงมาก
เราเกิดได้
อันนี้พูดกันตรงๆ
นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะ